การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส <coughs> เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงบุญญาได้ บุญตัดรอนวิบากกรรม ทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเราที่เราจะต้องมี เอาไว้ไปตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อน คนสองคน คนหนึ่ง <coughs> ไม่ได้ฟังธรรม ไม่ คิดว่าตัวเองจะต้องตาย กอบโกยทรัพย์สมบัติ โฉนดที่ดินมากมายเต็มตู้เป็นภูเขา รีสอร์ทเลือกสวนไร่นา จัดเลี้ยงฟาร์ม มากมายโรงแรมหุ้น คิดว่าตัวเองจะไม่ตาย คิดว่านี่คือของเรา <coughs> เหมือนบุคคล ที่ขนของเข้าสู่บ้านเรือนที่ไฟกำลังไหม้ ไฟกำลังไหม้ขนเข้าไป ขนจนเหนื่อย ล้มด้วยความเหนื่อยลุกขึ้นมาขนต่ออีกชั้นใด คนที่ไม่ได้ฟังธรรม ไม่มีจิตเลื่อมใสศรัทธาไม่มีความรู้ แม้แล้วก็ไม่คิดและประมาทไม่คิดว่าเราจะต้องตาย ก็จะกอบโกยสมบัติได้มาทางสุจริตบ้างทุจริตบ้าง ได้มาจากการข่มขู่บ้างโกงบ้าง ถูกบ้างผิดบ้าง ถึงคราวละโลก กองสมบัติทั้งหลาย ในโลกนี้ โฉนดที่ดิน ทั้งหมด ไม่ได้ช่วยแบ่งเบาทุกขเวทนา ก่อนตาย บุตรภรรยาสามีทั้งหลาย ญาติพี่น้อง <coughs> ก็ไม่ได้ช่วยอะไร เขาท่านั้นจะเห็นภาพบาป ที่ตัวเองเคยกระทำ ตายแล้วก็ไปสู่อบาย <coughs> ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่หามาทั้งชีวิต โฉนดกองเต็มตู้กองเป็นภูเขา ก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยเขาก็จะเศร้าโศก เหมือนคนที่ขนของเข้าสู่บ้าน ที่ไฟกำลังไหม้ ขนจนเหนื่อยในที่สุดไฟไหม้หมดหลังทั้งบ้านและของ ที่ตัวเองเหนื่อย ไม่ได้อะไร ก็จะมีแต่ความเศร้าโศกเสียใจ อีกคนหนึ่งได้ฟังธรรม เกิดศรัทธา และคิดว่าตัวเองจะต้องตาย รีบเร่งทำบุญ ด้วยจิตเลื่อมใสศรัทธา คิดว่านี่เป็นบุญของเรา ทำบุญใหญ่ ในทานในศีลในภาวนาดูแลมารดาบิดา เคารพต่อผู้ใหญ่ในตระกูล รักษาอุโบสถ ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ดงบัง ถึงตอนใกล้ตาย บุญที่เขาได้กระทำก็ปรากฏเป็นภาพ ใจของเขาก็ปลื้มปีติใจ หรือปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงองค์พระธรรมกายภายใน เขาก็จะมั่นใจเป็นที่พึ่งแล้ว มีที่พึ่งแล้ว ถึงคราวละโลก ก็มีความสุข ไม่มีความทุกข์ใจใดๆ ไม่กังวลเพราะติดอยู่ในบุญแล้ว ติดอยู่ในธรรมะ ติดอยู่ในองค์พระแล้ว สุขโตไปดีทีเดียว เมื่อจิตผ่องใสย่อมไปสู่สุคติ เหมือนคนที่ขนของออกจากเรือนที่ถูกไฟไหม้ เรือนที่ถูกไฟไหม้ ไฟย่อมไหม้หมด เฉพาะเรือนแต่ของนั้นขนออกมาได้ ฉันนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเป็นคนที่ รีบเร่ง สร้างบุญสร้างบารมี คือทุกคนตายแน่นอน ให้เราใจใสเสมอเสมอ อายตนะ <coughs> แปลว่าดึงดูดหรือบ่อเกิด ตาดึงดูดรูป หูดึงดูดเสียง จมูกดึงดูดกลิ่น ลิ้นดึงดูดรส กายดึงดูดสัมผัส ใจดึงดูดธรรมารมณ์ ดึงดูด ถ้าเกิดว่าใจเศร้าหมองขุ่นมัว ใจขุ่นมัวไปด้วยบาป มืดมนเศร้าหมองไม่ใสก็จะดึงดูดบาป <coughs> บาปเก่าๆในกาลก่อน โดยเฉพาะบาปปัจจุบัน คือบาป ที่ส่งมาอย่างง่ายๆ คือโควิดร้าย ใครที่ใจเศร้าหมองก็จะอันตราย ดึงดูดบาปเก่ามาทันที ทีนี้บาปเก่ามันยังโอกาส ส่วนต่างๆอาจจะน้อยส่วนใหม่ล่าสุด คือโควิดสายพันธุ์ร้ายกาจทั้งหลาย ไม่อย่างกรณีที่โควิดเกิดขึ้น ครั้งแรกสนามมวย ครั้งที่สองการพนัน ครั้งที่สามบาร์คลับ ซึ่งเป็นบาปอกุศลทั้งนั้น ทำให้ได้ช่องของบาปบาปเลยได้ช่องโอกาส อายตนะแปลว่าดึงดูด บาปก็ดึงดูดบาป จึงเข้าใจคำสอนหลวงพ่อว่าให้ใจใสๆใจใสๆคือใจเป็นบุญ เมื่อใจเป็นบุญก็ดึงดูดบุญ ผลบุญเก่าๆก็ได้ช่องมากันแล้วแต่นี้ เพราะฉะนั้นที่หลวงพ่อพูดสั้นๆว่าใจใสๆเดี๋ยวรวย ก็อย่างนี้เอง ตาดึงดูดรูป หูดึงดูดเสียง จมูกดึงดูดกลิ่น ลิ้นดึงดูดรส กายดึงดูดสัมผัส ใจดึงดูดธรรมารมณ์ถ้าใจใส ใจสว่างด้วยบุญ โดยไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ใจใสก็จะดึงดูดบุญ ผลบุญเก่าๆที่ทำมานานแล้วเนี่ย ไม่ได้ช่องสักทีก็ได้ช่องแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะป้องกันโควิด ในการที่ให้ใจของเรานั้นใส เสมอ อย่าไปด่าใคร อย่าไปทำร้ายใคร มันให้อภัยให้มากที่สุด มีเมตตามองคนในแง่ดี อย่าให้ใจขุ่นมัว แล้วก็ทำกรรมด้วยปาก คือไปว่าเขา ทำกันด้วยกาย ได้ไปตีเขา หรือเขียนข้อความ กันแนะกันแหน สมน้ำหน้าอะไรต้น เราไม่ต้องมีเลย เรามีแต่ใจใสดีใจที่ให้อภัย <coughs> เราก็จะได้ บุญใสๆ ดีใจที่ได้แผ่เมตตา เราจะได้บุญใสๆ มองทุกคนในแง่ดี เราจะได้บุญใสๆ คือตายแน่นอน แต่ว่าจะต้องตายแบบใสๆ อะไรช่วยไม่ได้นะ ทรัพย์สินเงินทอง นอกจากคำสอนของพระพุทธเจ้าของครูบาอาจารย์ มหาพุทธยาจารย์ทำวิชาธรรมกายแล้ว เราก็จะต้องอยู่กับบุญ เรามาปล่อยปลาปล่อยโคกันนี้ วันนี้ ปล่อยโคถึง3ตัว ปล่อยปลาถึง700กิโลกรัม เราก็ปีติใสๆ เอาบุญเนี่ยนะ ไปตัดรอนบาป อ้าวนี่ไง <coughs> เราก็เข้าใจว่า เราได้ทำบุญแล้ว เราก็จะเอาบุญเนี้ยตัดรอนบาปโควิด เจ้าภาพหลายท่านจำนวนมาก ที่กำลังเป็นโควิดอยู่ตอนนี้ก็ทำบุญกันใหญ่ ต้องการความใสสว่างของใจก็คือบุญบุญ และบุญนี้ไปตัดรอน บาป ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามายารักษาโรคที่ดี หมอดี วิธีการที่ดี อุปกรณ์รักษาที่ดีต่างๆ เพราะนั้นให้นึกถึงบุญใจเป็นบุญอย่าให้ใจขุ่นมัว เศร้าหมองเอาไว้ เราก็ยอมรับแล้วว่าเรามาปล่อยปลาปล่อยโคเนี่ยเพื่อให้ใจเราใส ในผลของกรรมดีกุศลกรรมนี้จะไปตัดรอนบาป และเราก็จะได้อะไรบ้างหนึ่ง ย่อมได้ชีวิตเพราะให้ชีวิตสองย่อมได้อายุเพราะให้อายุสามย่อมได้รับความสุข ให้ความสุขสี่ย่อมได้รับอิสรภาพห้าปลอดภัยหกไร้เวร เจ็ดสมาทาน ศีลรับไตรสรณคมแปดเมตตา อานิสงส์เมตตาเก้ากรุณา10ฟังธรรม11ถวายบุญหลวงพ่อ เราก็จะถวายบุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกวัน เพราะไม่มีหลวงพ่อไม่มีเรา ลำพังเราจะไปทำอะไรได้ ถ้าไม่มีหลวงพ่อชี้นำชักชวน ให้เราเร่งสร้างบารมี ให้ทั้งคำสอน ให้ทั้งเครื่องนุ่งห่ม ให้ทั้งอาหาร ให้ทั้งที่อยู่อาศัย ให้ทั้งกำลังใจ แก้ไขปัญหา เป็น <coughs> ที่ตั้งแห่งศรัทธา แก้ไขปัญหานำพาไปสู่เป้าหมาย ทำลายมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิก็จะหลุดไปจากใจเรา <coughs> เพราะ คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั่นเอง มิจฉาทิฏฐิก็จะจากไป อันนั้นหลวงพ่อมีพระคุณมาก สร้างวัดให้เป็นวัดที่ดีที่สุด ใหญ่ที่สุด สวยและสะอาดเรียบร้อยเรียบง่ายที่สุด สร้างพระให้เป็นพระที่ดีที่สุด เก่งในการเผยแผ่ เก่งในการ เรียนการสอนการปฏิบัติ สร้างคนให้เป็นคนที่ดีที่สุด ดีทั้งกายวาจาใจทั้งเครื่องแบบแต่งตัวร่างกายสิ่งแวดล้อม นั่นเด้อ196 ไร่สร้างโบสถ์ศาลาจตุมจะมีคนมาปฏิบัติธรรม จนเต็ม แล้วก็จะต้องมาสภาจา 12,000 พร้อมด้วยเต็นท์อีก16 เต็นท์ คนมากันเต็ม งานบุญใหญ่ๆทั้งนั้นทอดแล้วก็หล่อทองหลวงปู่ด้วย องค์แรกด้วยทองคำ คนทั้งหลายก็มากัน สร้างคนให้เป็นคนดีด้วยการสร้างพระธรรมกายเจดีย์สร้างพระธรรมกายประจำตัว1 ล้านองค์ คนได้ยินได้ฟังก็มีจิตเลื่อมใส ว่าพระของเราหนึ่งองค์นี้ คนจะมากราบทุกวัน ทุกครั้งที่คนมากราบไหว้องค์พระของเรา เราก็จะได้บุญอย่างนี้ ก็มุ่งที่จะทำบุญ กันใหญ่เลยตั้งทีมบอกบุญชวนคนทำความดีกันมากมาย พระพุทธศาสนาก็ได้ศาสนสถาน พระพุทธศาสนาก็ได้คนมาปฏิบัติธรรม คนทั้งหลายก็ได้วัดใหญ่ที่สวยงามมันเป็นที่พึ่ง สร้างสภาธรรมกายสากลจุ 300,000 โดยแล้วก็มีการปฏิบัติธรรมมากมายมีบ้านกัลยาณมิตร พระ อาจารย์ทั้งหลายก็ออกไปเทศตามบ้านกัลยาณมิตร ต่อมาก็มีจานดาวธรรม เผยแผ่ออกอากาศไปทั่วโลกแล้วครับนี่ทุกคนได้เห็นหลวงพ่อทุกวันแล้วครับนี่ case study มินิซีรีส์นรกสวรรค์ ให้รู้โทษของสุราโทษของการทุศีลผิดศีลข้อ3จะต้องไปเกิดเป็นอะไรดื่มสุราจะต้องไปโดนอย่างไง ฆ่าสัตว์จะต้องไปโดนอย่างไร ความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้นความเลื่อมใสศรัทธาเกิดขึ้น ข้อสงสัย case study ถาม มาใน case study ความสงสัยก็หายไปหมดสิ้น นรกสวรรค์นรกกี่ขุมจักรวาล จักรวาลมีอะไรบ้าง เป็นอย่างไรภพสามเป็นอย่างไร วัฏสงสารคือคุก สอนหมดผีเปรตผีปอบผีกระสือผีกระหัง รู้หมดมรรคผล คนทันพิทยาธรสวรรค์6ชั้น แต่ละชั้นนาคยุทธนาคกุดยักษ์กุมพันคนทัน เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานภุมมะเทวารุกขเทวาหายสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเทวดามีลูกได้ อ๋อเป็นภุมมะเทวาเป็นต้น มีตั้งหลายสายสายยักษ์สายนาค เยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นนี่ความรู้ของเราไม่มีแต่มีได้เพราะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั่นเอง เราไม่มีความรู้อะไรเลย ไม่ได้รู้เรื่องเลย แต่ไม่มีหลวงพ่อ ดึงออกมาจากอบายมุขดึงออกมาจากอกุศลทั้งหลายเราก็ยังตก ส่วนแต่อำนาจของอกุศลมีแต่สิ่งแวดล้อมที่เป็นอกุศล จึงมีเพลงว่าวัดพระธรรมกาย สงบคล้ายเกาะกลางน้ำเชี่ยว ยึดมั่นด้วยพระธรรม ให้หมู่ชนเกาะเหนี่ยวหนีกรรม นี่วัดที่หลวงพ่อสร้าง เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุด สร้างอาคาร ภาวนา60 ปีเพื่อศึกษาวิชาธรรมกาย ละเอียดลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป อาคาร100 ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาติกาจันทร์ขนนกยูง เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลก อาคาร <coughs> พระผู้ปราบมาร เพื่อที่จะ เป็นที่พักของคณะสงฆ์ ขอฉันคุณยายอาจารย์เพื่อถวายพระหารแด่พระภิกษุสามเณรทั้งวัด อาคาร หนึ่งไม่มีสองที่พักของอุบาสิกาผู้อุทิศชีวิตให้แก่พระพุทธศาสนาเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา อาคารบุญรักษาเพื่อรักษาพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาสาธุชน ตอนนี้เต็มแล้ว โควิดมาแล้วถ้าไม่มีหลวงพ่อนี่ เราไม่มี อาคารบุญรักษาตอนนี้หนัก เพราะนั้นนี่มีพระคุณมากจริงๆให้ทั้งความรู้ให้ทั้งอาหารให้ทั้งเครื่องนุ่งห่ม ให้ทั้งที่อยู่อาศัยให้ทั้งยารักษาโรคให้ทั้งโรงพยาบาล ให้ทั้งกำลังใจ ให้ทั้งวิธีการทำใจหยุดนิ่ง ให้กำลังใจพยายามผลักดันให้นั่งสมาธิ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหลวงพ่อไม่มีกรุณาแล้วเราก็จะไม่ได้อะไรเลย เพราะนั้นนี่หลวงพ่อมีพระคุณมาก สอนสมาธิไปทั่วทั้งโลกทุกวัน โดยมีทาง YouTube ทางสื่อต่างๆมากมายโดยเฉพาะ วันบูชาข้าวพระวัน วิสาขะวันมาฆะวันทอดกฐินวันทอดผ้าป่าวันงานบุญใหญ่วันอาทิตย์ต้นเดือน ทุกๆบุญนะก็ฟังหลวงพ่อนั่ง นำนั่งสมาธิพร้อมกันผ่านซูมในปัจจุบัน บวชพระหมื่นรูปตักบาตรหมื่นรูปตักบาตร20,000 รูปทั่วทุกจังหวัดทั่วไทย ประเทศใกล้เคียงมีพม่าเป็นต้น ศูนย์กัลยาณมิตรทั่วประเทศศูนย์ฝึกอบรมทั่วประเทศศูนย์สาขาทั่วโลก ฟังพร้อมกันสัมมาอรหังพร้อมกัน สติกับสบายต่อเนื่องสม่ำเสมอสังเกตพร้อมกัน เราจึงได้รับธรรมะ <coughs> เราจึงได้รับความปลื้มใจพร้อมๆกัน บุญก็เกิดขึ้น จากทุกๆคนรวมแล้วเหมือนแสงสว่าง คือจากมืด ก็กลายเป็นสว่าง ทุกคนมีเทียนหลวงพ่อจุดให้ทุกคน ทั่วทั้งโลกหลวงพ่อก็จุดให้ทั้งโลกโลก มืดก็กลายเป็นโลกสว่าง คือจากโลกมืดเป็นโลกสว่างนั้นจุดเทียนให้ทุกคนสว่างทั้งโลก อย่างนี้ธรรมะ ที่หลวงพ่อสอนก็ทำให้จิตใจทุกคนสว่าง จิตใจทุกคนปลื้มปีติใช้คำว่าปลื้ม เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก เดินธรรมยาตราบนดอกดาวโรยจนกระทั่ง กินเนสเรคคอร์ด เป็นบันทึกให้เป็นแชมป์ทีเดียวทั้งเดินบนดอกไม้ทั้งจุดโคมประทีป แชมป์เป็นโลก ยังไม่มีใครก็ทำ นี่แหละพระศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ขยายกว้างออกไป คนก็ศรัทธาเลื่อมใสจิตใจก็สว่างไสว จากคนโง่เป็นคนฉลาดจากคนมืดเป็นคนสว่างจากคนชั่วเป็นคนดี จากคนธรรมดาได้มาเป็นพระเป็นเนื้อนาบุญ จากคนไม่เลื่อมใสเลื่อมใสจากคนขุ่นมัว กลายเป็นคนผ่องใสจากคนหยาบกลายเป็นคนละเอียด จากคนมืดมน สิ้นหนทาง กลับมาเป็นพระอาจารย์ได้เหมือนกัน เพราะอาศัยพึ่งพาอาศัย ร่มไทรใหญ่คือหลวงพ่อนั่นเอง เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ให้ทั้งร่มเงา ให้ทั้งผลไม้ ให้ทั้งบังแดดบังฝน เหมือนร่มไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ เพราะนั้นนกวิหกนกกาทั้งหลายจึงมาที่ต้นไม้ใหญ่ ผลไม้ดกนกชุมจึงมากันใหญ่ ให้ทั้งที่พึ่งพาอาศัยได้ที่พักที่กิน ทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อจึงดุจเป็นประดุจดังร่มโพธิ์ร่มไทร ให้ลูกๆทั้งหลายได้พึ่งพาอาศัยได้พักพิงพ้นจากทุกข์พ้นจากภัย ไม่มีหลวงพ่อไม่รู้เรื่องที่สุดแห่งธรรม ไม่มีหลวงพ่อไม่รู้เรื่องที่พักระหว่างทางดุสิตบุรี ไม่มีหลวงพ่อไม่รู้ว่าธรรมกายคือเป้าหมายชีวิต ไม่มีหลวงพ่อไม่รู้ว่าเราเกิดมาสร้างบารมี เพื่อเป้าหมายที่สุดแห่งธรรมที่พักระหว่างทางดุสิตบุรี ไม่มีหลวงพ่อไม่มีกำลังใจว่า แม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม อย่างนี้มากมายพูดไม่หมดพูดไปเถอะทุกวัน <coughs> พูดไม่หมด เพราะนั้นเราก็จะบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อโดย ทำตามคำสั่งประพฤติตามคำสอนและทำบุญทุกบุญ อุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้อายุยืน ต่อไป ท่านใดทำบุญถวายหลวงพ่อทั้งภัตตาหารไตรจีวร ทุนยารักษาโรค ทุนอะไรต่างๆรวมไปถึงบุญกฐินพระป่าแล้วก็รวมไปถึง ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาณเวลานี้พระอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุการอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ เราปล่อยปลากันมาแล้ว21 ปีโดยมีอาโกเป็นประธาน แม้นว่าฝนตกแดดออกรถติดลมพัดล้อมวัดโควิด อย่างไร เราก็มาปล่อยปลาโดยมีอาโกเป็นประธาน ในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าโกทุกท่านได้รับฟัง ปัจจุบันก็เผยแผ่ไปทั่วโลกด้วยมหากรุณาของหลวงพ่อให้เข้าสู่กันทุกๆคน พี่ๆน้องๆพวกเราทั่วทั้งโลกจึงได้เข้าสู่กันทุกคนด้วยความปลื้มปีติ ทางเป็นเจ้าภาพหลวงพี่สุริยาเหนื่อยนะท่านทำคนเดียวเหนื่อยมาก ก็อนุโมทนาบุญกับอาโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้าอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคนนั้นจะมีแต่ความสุขทั้งกายและใจ จะมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณจะมีสมบัติจากราพัฒจินไตย ท่านใช้ในปัจจุบันเข้าถึง พระธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพบารนามัยที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัย อายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบ ถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูน สุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่น ชื่นมื่นตลอดกาล เกษมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หัก ตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลง ไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมากๆ120 ปีแข็งแรงดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไป รวยเร็วรวยไวรวยแซงอันดับหนึ่งตลอดไป ถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ เราก็ไปปล่อยปลา700 กิโลกรัมกันนะ อาราธนา มหาปูชนียาจารย์ให้ชัดใสสว่างช่วยกรุณาคุมบุญให้ลูกหลาน กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงปู่ช่วยเอาบุญนี้ตัดรอนบาปให้โควิดร้ายหมดไปด้วยเทอญ 072 ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม สาธุ สาธุสา ธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเข้าถึง พระธรรมกายเดี๋ยวนี้ พระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญา ปฏิสัมภิทาปฏิหารปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศ อันเป็นสาเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้สำเร็จสมปรารถนาจงทุกประการเทอญ เราก็เป็นภาพภาษาเกาหลีวันนี้วันที่31